เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War Chronicles นะครับก็มีอัปเดตเข้ามานะเพื่อนนะจะเป็นนะครับเหล่าเทพธิดานะครับMy Goddess นะครับก็ มีมาให้เราได้สุ่มกันแล้วนะครับเนาะแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู skill นะครับแล้วก็ มีโค้ดด้วยนะ4โค้ดนะครับใครที่ยังไม่ได้กรอกนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เนาะนะครับเมื่อ เพื่อนๆกรอกเสร็จแล้วนะก็จะได้ item ตามนี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆนะก็รับไปเลยเนาะนะครับนี่เลยจุกๆนะฮะ วิธีการกรอกเนาะทุกคนเนาะก็นะฮะอยู่ที่ประกาศนะครับตรงนี้เลยนะเราก็จะมีคำว่าคูปองนะครับโค้ดทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะก็จะมีวาเลนไทน์25นะครับอันนี้กรอกได้จนถึง16มีนาเนาะแล้วก็จะมีโค้ดนะครับเนาะของแต่ละคนนะครับนี่เลยนะ SWCH นะฮะก็เด็ดนะครับนะ1ถึง4นะครับก็ไปกรอกกันให้ครบด้วยนะฮะแล้วก็จุดกรอกอยู่ตรงนี้นะครับง่ายมากนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของคูปองนะครับนี่ตรงนี้ก็มีในเกมนี้ก็จะมีขึ้นมาให้เรานะครับในเรื่องของการ collab เนี่ยเราได้สามารถกดเริ่มกิจกรรมแล้วก็ รับนะครับ เบลดันฟรีด้วยนะฮะเบลดันดีท่านลมฟรีนะกดรับเข้าไปเลยนี่นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมี quest นะซึ่งพาเราไปนะครับเพื่อนๆก็ ทำการไปรับนะครับนี่เดี๋ยวไปดูนะย้ายทวีปอันนี้กดข้ามได้นะครับ ผมพาไปรับก่อน quest ยาวไหมถ้า quest ยาวเดี๋ยวทำมาเป็นคลิปหน้าให้ดูแล้วกันน่าจะไม่ยาวเนาะเพราะเขาบอกว่าแตะเพื่อรับ quest นะครับ ก็จะเดินทาง teleport นะครับมาอย่างแท่น teleport เนาะ นะครับผมสมมุติว่าเดี๋ยวค่อยไปรับแล้วกันนะ quest มันยังอยู่เนาะ ตรงนี้ถ้าเกิดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรับใหม่ก็ได้นะครับ ทีนี้เนาะนะครับในส่วนตัวที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีนะฮะแต่ละตัวเลยนะครับแบบโอ้โห คือ เป็น collab นะครับที่บอกเลยว่า ต้องเปิดอะจริงๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูที่ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นน้องสคันเนาะธาตุน้ำนะครับนี่นะแต่ว่า ตัวจะเป็นสีแดงนะแต่เป็นธาตุน้ำนะครับก็เป็นในส่วนของ นี่นะครับเพื่อนๆก็จะเป็น ร่างปลุกพลังนะครับนี่นะร่างปลุกพลังนะครับ ต่างไหม ดู ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่เนาะอันนี้คือร่างปลุกพลังนะครับอันนี้คือร่างปลุกพลังแล้วเนาะนะครับ skill basic skill ก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายเนาะนะครับแล้วก็ skill ของน้องเนี่ยจะเป็นการนะครับฟื้นฟู HP ให้กับพวกในขอบเขตเนาะแล้วก็ฟื้นฟูต่อเนื่องแล้วก็มีการไล่ภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วยนะครับเนาะก็ skill 2เนี่ยนะครับ skill 2นะครับ skill 2มีโอกาสนะที่จะเพิ่ม damage นะครับที่ได้รับเนาะใส่ศัตรูในขอบเขตแล้วก็มีโอกาสทำให้ลอยขึ้นนะครับนั่นก็คือการลอยขึ้นไป knock up นะครับแล้วก็หากทำให้ลอยสำเร็จนะครับก็จะใช้นะฮะ Bug Zipper อีก1ครั้งนะครับสูงสุดเนี่ยได้ถึง2ครั้งเลยนะครับทุกครั้งที่ใช้ skill ต่อเนื่องนะครับการกดใช้ skill ในครั้งเดียวเนี่ยจะลดโอกาสนะครับของเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ด้วยนะขณะที่ลอยขึ้นไปนะครับแล้วก็ นะครับ skill ultimate เนี่ยนะก็จะนะครับทำ damage นะแบบตายตัวนะครับตามสัดส่วน HP สูงสุดของเป้าหมายนะใส่เป้าหมายนะครับที่ระยะเอฟเฟกสิ้นสุดลงนะครับหากเป้าหมายที่มีเอฟเฟกฟื้นฟูไม่ได้นะครับก็คือห้าม heal นั่นเองเนาะจะทำให้นะครับฟื้นฟูไม่ได้นอกจากนี้เนี่ยก็จะฟื้นฟูHP ให้กับตนเองเนาะแล้วก็สามารถปลดเอฟเฟกเสริมพลังทุกอันนะครับของ monster นะฮะฝั่งศัตรูแล้วก็ monster พรรคพวกนะครับที่มีเอฟเฟกเสริมพลังที่ลด damage อยู่เนี่ยนะก็ ยกเว้นเอฟเฟกจาก rune เกราะนะครับทุกๆช่วงเนี่ย ก็จะนะครับบล็อกเอฟเฟกเสริมพลังแล้วก็สามารถปลดได้นะเพื่อนๆเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้าง ดูดีนะแต่ว่า skill เนี้ยจะมีผลใน ศึก arena แล้วก็ชิงแดนเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็มีในส่วนของ skill นะครับนะ Ultimate Bug Zipper นะฮะก็เพิ่มโอกาสมีโอกาสเพิ่มนะครับ damage ที่ได้รับเนาะใส่ศัตรูในขอบเขตนะครับทำให้ลอยขึ้นเนาะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวซึ่ง น่าเปิดน่าหาน่ามีนะฮะ มาต่อมามาดูธาตุลมกันบ้างทุกคนนะธาตุลมนะครับ อันนี้ก็จะมีธาตุลมด้วยนะนะฮะก็ จะมีเข้ามาใหม่เนาะนะครับแล้วก็ธาตุลมนะธาตุลมจะมีตัวใหม่ขึ้นมาอีกนะครับก็มี พีอนะฮะนี่ตัวนี้นะครับพีอตัวนี้เลยนะแล้วก็นี่ร่างปลุกพลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะครับ skill เนาะ skill ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับตัวนี้เนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการทำ damage นะตามสัดส่วน HP เนาะสูงสุดนะครับของตนใส่เป้าหมายในขอบเขต2ครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำการโจมตีฮิตแรกเนี่ยจะปลดเอฟเฟกต์นะฮะ ลดพลัง2อันเนาะให้กับสมาชิกในทีมรอบๆแล้วก็การโจมตีที่สุดท้ายจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับทำให้ ที่ทำได้นะครับให้กับสมาชิกในทีมรอบๆนะครับแล้วก็ skill ที่2นะครับก็จะ ทำ damage ตาม HP เนาะ สูงสุดนะครับใส่ศัตรูในขอบเขต4ครั้งและแต่ละฮิตเนี่ยมีโอกาสที่จะปลดเอฟเฟกต์ด้วยนะครับโอ้โหแต่ละตัวเข้ามาเนี่ยสามารถปลดเอฟเฟกต์ได้หมดเลยนะครับเมื่อปลดเอฟเฟกต์สำเร็จนะครับในการ heal เนี่ยก็จะฟื้น HP นะครับรอบๆแล้วก็จะฟื้นจาก HP สูงสุดของตนนะครับก็เรียกว่าเลือดเยอะก็ heal แรงเนาะนะครับแล้วก็ ultimate skill นะครับปลดเอฟเฟกต์นะเสริมพลังทุกอันนะครับของศัตรูในขอบเขตแล้วก็ทำ damage ตามสัดส่วน HP สูงสุดของตนเอง4ครั้งนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะฟื้น HP ให้กับสมาชิกในทีมรอบๆนะครับก็เรียกว่าเป็นสาย support อีกหนึ่งตัวเลยนั้นเมื่อนะครับก็ น้ำก็ดีนะลมก็ใช่นะครับ ต่อมาครับผมนะต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูธาตุแสงกันบ้างเนาะธาตุแสงเนี่ยจะเป็นธาตุแสงนะครับ5ดาว นี่เลยนะตัวนี้เลยที่ผมกดมาทีแรกนะฮะแล้วก็ร่างปลุกพลังก็จะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีโอกาสนะครับเพื่อนๆนะที่จะขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลัง1อันเนาะนะครับจากศัตรูในขอบเขตและมีโอกาสเนี่ยครับที่จะพันธนาการเนาะศัตรูนะครับ หากนะครับพันธนาการสำเร็จนะจะฝังระเบิดนะครับบนตัวเป้าหมายด้วยโอ้โหแล้วก็ skill นี้นะครับเป็นการฝังระเบิดเนาะบนศัตรูในขอบเขตนะครับแล้วก็ เป็นในเรื่องของนะฮะ skill เอฟเฟกต์ต่อเนื่องเนาะเมื่อตนนะครับฝังระเบิดบนศัตรูสำเร็จนะครับหากเป้าหมายเนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์ ในส่วนของบล็อกนะฮะการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ยก็จะบล็อกนะครับในเรื่องของปลดเอฟเฟกต์นะหลังลดพลังนะครับหากตนได้รับ damage เนาะนะครับที่ทำให้ถึงตายเนี่ยก็จะฟื้นคืนชีพมานะครับเมื่อคืนชีพสำเร็จเนี่ยก็จะไล่เอฟเฟกต์อมตะ และเพิ่ม attack ให้ตนเองด้วยโอ้โหมีทั้ง buff อมตะมีทั้ง attack แล้วก็ฝังระเบิด นะครับบนศัตรูทุกตัวเลยนะหากใช้ skill นะครับขณะที่คืนชีพนะตนเองจะไม่โดนบทลงโทษเนาะจากการคืนชีพในศึก arena แล้วก็ชิงแดนนะครับเนาะแล้วก็ ultimate ก็จะเป็นเรื่องของฝังระเบิด2ลูกนะครับในขอบเขตเนาะระเบิดนี้ก็จะไม่สามารถต้านทานได้ก็ติดแน่ๆนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ โคตรเก่งนะฮะถ้าเพื่อนๆเปิดได้นะผมอวยแล้วตัวนี้แบบคือเก่งมากนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ในส่วนของธาตุมืดนะฮะธาตุมืดก็จะมีนี่นะครับในส่วนของ นะฮะ พีอธาตุมืดเนาะนะครับตัวนี้แบบเรียกว่า เป็นไงโมเดลสวยนะเพื่อนๆนะน่าจะถูกใจวัยรุ่นหลายคนนะครับ skill นะครับตัวนี้น่าจะเป็น ทำ damage เนาะตามสัดส่วน HP นะครับสูงสุดใส่เป้าหมายใส่ศัตรูในขอบเขต2ครั้ง การโจมตีแรกเนี่ยจะมีโอกาสนะครับที่ทำให้ศัตรูลอยขึ้นแล้วก็ตีที่สุดท้ายเนี่ยก็จะทำการลด defense นะครับโอ้ skill ดูดีนะฮะ skill ที่2นะครับมีโอกาสนะครับดึงศัตรูในขอบเขตเพื่อทำ damage นะฮะแล้วก็ damage เนี่ยแรงตาม HP นะสูงสุด4ครั้งนะครับการโจมตีที่สุดท้ายเนี่ยจะทำให้มือลอย ตัวนี้ดูดีจัดเลยเรียกว่าเข้าขั้นโกงเลยนะทุกคนนะครับ skill ที่3เนาะเมื่อใช้ skill นะครับโจมตีโดนศัตรูที่มี เอฟเฟกต์ CC จะทำ damage ตามสัดส่วน HP สูงสุดของตนนะครับ และหากเป้าหมายเนี่ยเนาะที่เรียกว่าไม่ได้เป็นใบอยู่นะจะทำให้เป้าหมายเป็นใบด้วยนะครับแล้วก็หากตัวไล่ เอฟเฟกต์ CC ใส่เป้าหมายใน arena หรือศึกชิงแดนเนี่ยก็จะลดเวลา cooldown ของ skill ของตนเองนะครับ ultimate นะเพื่อนๆนะเป็นการดึงศัตรูในขอบเขตนะครับเข้ามาเพื่อทำ damage ตาม สัดส่วน HP สูงสุด4ครั้งแล้วก็ที่สุดท้ายเนี่ยจะทำให้มือลอยนะครับโดยไม่สามารถต้านทานได้อีกโอ้โหเรียกว่าแต่ละตัวนะครับ ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนั่นเพื่อนนะ สำหรับ skill แต่ละตัวนะครับ ทั้ง4ตัวเนาะนะฮะก็เรียกว่า ถ้าถามผมนะผมอวยตัวไหนนะก็น่าจะเป็นแสงมืดนะครับแสงมืดนี่ skill แบบค่อนข้างโกงเลยนะครับสำหรับ พีอธาตุมืดนี่ก็โกงนะฮะแล้วก็ในส่วนของสเคาแสงก็โกงนะครับ แล้วทำไงเราจะเปิดได้แล้วทีนี้นะฮะก็ นะครับตรงนี้มีตัวฟรีให้ด้วยนะครับอย่างที่ผมกดให้ดูช่วงต้นเนาะแล้วก็ในเรื่องของการสุ่มนะเพื่อนๆนะเราสามารถนะครับเนี่ยสุ่มได้เนาะนะครับ ก็จะมีโอกาสออกนะเนี่ยนะครับในอันนี้ก็จะเป็นธาตุลมนะฮะนี่เป็นธาตุลมนะครับอันนี้ธาตุแสงเนาะ แล้วก็อันนี้แสงนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า อันนี้ธาตุไฟเนาะ ธาตุไฟธาตุมืดนะฮะ แล้วก็ มันจะออกหรือเปล่า <laughs> มันจะออกหรือเปล่าเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมไปฟาร์ม scroll เพิ่มอีกหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมาสุ่มกันนะครับเนาะอันนี้ก็จะมีการเพิ่มนะครับ ในแต่ละตัวนะแล้วก็ อันนี้ก็สามารถนะครับสุ่มได้ตัวหนึ่งแต่ผมสุ่มนี้เล่นก่อนแล้วกันมีใบหนึ่งอะ5ดาว5ดาวโชว์ไปหน่อยนะไม่ได้5ดาวลงคลิปมานานแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ตัวอะไรนะครับ ได้ตัวอะไรมาลุ้นกันมาลุ้นกันขอไม่ซ้ำขอเป็นแสงมืดได้ก็ดีนะฮะ อ่ะนะครับพร้อมโอ้โหฟินิกลมครับทุกคน ดีใจดีไหมเนี่ย ฟินิกนะฮะก็ดีแหละนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปลงด่านฟาร์มสกอร์ฟาร์มอะไรก่อนเนาะนะครับในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีนะกิจกรรมในส่วนของ นี่นะครับมีการเช็คอินด้วยนะแล้วก็นี่มีกิจกรรมวาเลนไทน์นะเพื่อนๆนะ ก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะครับในส่วนของกล่องวาเลนไทน์นะครับสามารถไปแลกของแล้วก็จะมีในส่วนของ นี่ครับนะฮะ หลายกิจกรรมเลยนะก็มี ให้เราได้ทำกันนะครับโอ้โหเรียกว่า ค่อนข้างเยอะ นะผมเองก็เดี๋ยวเนี่ยไปไล่เก็บทั้งหมดมาเดี๋ยวคลิปหน้ามาเปิดกันนะว่าจะได้ตัวอะไรเนาะนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยแล้วได้ตัวไหนมานะครับอย่าลืมเอามาอวดกันด้วยนะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม